Feel I'm going back to Massachusetts. Something's telling me I must go home. And the lights all went down in Massachusetts the day I left her standing on her own. Tried to hitch a ride to San Francisco. Gotta do the things I wanna do. And the lights all went out in Massachusetts.
สวัสดีค่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ เป็นเด็กเสิร์ฟที่อเมริกาได้เงินเยอะไหม เยอะค่ะ แต่มีหลายเหตุหลายปัจจัยนะคะ เช่นว่าร้านอาหารนั้นเป็นร้านอาหารแบบไหนคือยุ่งไหมหรือไม่ยุ่งนะคะ ถ้าร้านยุ่งยังไงเราก็ได้เยอะอยู่แล้วนะคะ สองคือร้านประเภทไหนแล้วแบบแบบ low end หรือว่า high end เพราะว่าราคาอาหาร ถ้าถ้าราคาอาหารเยอะใช่ไหมคะ มันก็มีผลต่อเนื่องไปให้กับเงินทิปที่เราจะได้ สามนะคะ อยู่ที่ skill ก็คือความสามารถของเราด้วย และที่สำคัญที่สุดก็คือภาษาต้องได้ค่ะ อันนี้เเราจะไม่เปรียบกับคนอื่นนะคะ แต่ว่าเอาที่เด็กๆเนาะที่ลูกสาวคุณลูกสาวลูกชายพี่ทำเขาทำอยู่ที่ steakhouse ใช่ไหมคะ แล้วเขาทำกันประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงแค่เสิร์ฟนะคะ เขาได้บางวันโดยเฉลี่ย สองร้อยห้าสิบ เหรียญถึง สามร้อย เพราะฉะนั้นสองคนพี่น้องที่รวมกันก็เกือบเออประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย เหรียญต่อคืน และค่าครองชีพที่นี่แพงมาก ถ้าคุณอยากอยู่ดีกินดีอย่างน้อยคุณต้องมีประมาณสัก ห้าพัน เหรียญค่ะ คือค่าเช่าบ้าน ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอาหาร อันนี้พี่พูดถึงว่าอยากอยู่ดีกินดีนะ ค่าครองชีพสูง รายได้สูง รายจ่ายก็เยอะค่ะ แต่ตอนนี้น้องๆคือเก็บเงินกันนะคะ คือพี่ไม่ให้เขาบ้านเราไม่ใช่เป็นอเมริกันทั่วไป แล้วเราไม่ได้แบบส่งเขาเรียนหนังสือ พี่ก็ให้เขาเก็บเงินนะคะทำงานอยู่สองปี เพื่อที่จะเขาอยากไปทำอะไรก็ไปทำอย่างน้องสุชิดาจะไปเรียนต่อที่นิวยอร์กก็ไป น้องอันอันดาจะไปที่ญี่ปุ่นก็ไป แต่แต่ค่าใช้จ่ายมันเยอะก็ต้องช่วยกันตรงนี้ค่ะ แล้วเขาจะเห็นคุณค่าตรงนี้ด้วย เพราะฉะนั้นคือตอนนี้คือเขาอยู่กับพี่กับคุณสามีเขาไม่ต้องคือพี่ให้สิทธิ์เขาเก็บเงินอย่างเดียวเลยค่ะ เพราะว่าที่จริงเขาช่วยได้เยอะมากเลยนะคะ และอีกทีเนี่ยบางทีเนี่ย เอ่อสมมติค่าอาหาร สามสิบ เหรียญอะลูกค้าให้ หกสิบ เหรียญทิปนะคะ ให้เป็นสองเท่าของค่าอาหาร หรือบางทีค่าอาหาร ร้อยยี่สิบ เหรียญแล้วไม่ให้ทิปเลย ก็มีอันนี้ก็แล้วแต่คนแต่ร้านนะคะ แต่น้องสองคนนะโชคดีที่ได้ไปทำร้านที่แบบว่ายุ่งมากเป็น steakhouse ซึ่ง steakhouse คือเป็นที่ทราบกันดีว่าราคาสูงมากนะคะ วันนี้ใส่เสื้อผ้าสีสันแจ่มใสแจ่มใสเลยนะ ของพี่สีชมพูอ่อนๆ คุณสามีสีเหลืองอร่ามเลยค่ะ วันนี้จะพาไปทานข้าวไปทาน American breakfast อีกแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่พาไป ของวันนี้นะคะชื่อ Tuesday Special ก็คือวันอังคาร แต่ละวันเขาก็จะมี special ไม่เหมือนกัน เดี๋ยวพี่ให้ดู เคยพามาทาน เคยพามาทาน breakfast ที่อเมริกาแล้วเนาะ คือเขาจะให้เยอะมาก คำนวณเงินกันเอาเองนะคะ เนี่ยค่ะ สิบเอ็ดเหรียญเก้าสิบห้า มีอะไรอ่ะดูกันเอง แล้วก็เนี่ยจะมีอันเนี้ยค่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เยลลี่อย่างนี้แหละค่ะ มาให้เป็นอย่างนี้เลย ใครถ้าสั่ง coffee มาใช่ไหมคะ เขาก็จะไม่มีแบบกล้องไม่ชัด ครีม เนี่ยค่ะ salt and pepper ให้มา นี่นี่ที่น้ำตาลนะคะ เนี่ยน้ำตาลใส่มาอย่างนี้เลยอะถึงว่าอ้วนกันเยอะเลย เพราะว่าปริมาณแต่ละอย่างคือแบบเริ่มเลยอะไม่รู้ได้ยินเสียงพี่ชัดไหมนะนี่คือแบบสดๆเลยอะค่ะ อ๋อ แล้วก็จะมีเนยค่ะ มีน้ำตาลเทียมให้ด้วย อันนี้เป็นร้านอาหาร breakfast ที่เอ่อที่บ้านเราจะมาทานประจำนะคะ อันนี้พี่เอาออกมาก่อน อุ๊ปส์ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะถึงรถละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ตอนนี้ของทุกอย่างที่อเมริกา ราคาขึ้นทุกอย่างเลยค่ะ อ่ะเดี๋ยวพี่วันนี้เป็นเอ่อมิถุนา ยี่สิบแปด มิถุนา สองห้าหกห้านะคะ เอ้ย ใช่ไหม สองห้าหกห้า <laughs> เดี๋ยวก่อนถ้าเป็นคริสตศักราชก็ สองศูนย์สองสอง สองพันยี่สิบสอง เอ่อ ณ ปัจจุบันเนี่ยของขึ้นทุกอย่างแล้วก็ปกติเวลามาทานร้านแบบนี้ค่ะ เด็กเสิร์ฟเขาจะต้องพูดเพราะเพราะว่ารายได้minimum ของเขาอะการเป็นเด็กเสิร์ฟเขาได้ต่อชั่วโมงอะไม่เยอะค่ะ เพราะว่าตามมารยาทแล้วเวลามีเด็กเสิร์ฟเนี้ยเราต้องให้ทิปเอ่อสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์นี่แทบจะไม่ได้แล้ว อย่างน้อยก็สิบห้า สิบแปด แล้วก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย แต่คนเนี้ยพี่มีความรู้สึกนะเอ่ออยู่ ในรถคุยค่ะ รอคุณสามีเพราะว่านั่งอยู่ตรงนั้นไม่ไหวแล้ว ความรู้สึกของพี่คือรู้สึกว่าเขาจะเหยียดนิดๆ <laughs> ว่า เออเขาเหยียดอะพี่ว่าเขาเหยียดอะเพราะว่า เขาพูดกับเราไม่ไม่ไพเราะเลย แล้วก็ไม่ถามด้วยนะว่าเอ่อจะดื่มน้ำอะไรไหมคือเราต้องเป็นคนบอกเองอย่างเงี้ย แล้วเมนูก็ไม่เอามาให้ ซึ่งปกติเขาจะให้เรียกว่า you เอา breakfast หรือเอา lunch menu อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าก่อนหน้าคือต้องถามเลยว่า what would you like to drink ฮะก็คือแบบว่า what would you like to drink ก็คือคุณต้องการจะดื่มอะไรไหมนี่คือไม่ถาม แล้วก็ รู้ไหมว่าต้องการกินอะไร ทานอะไร <laughs> แบบว่าพูดจาไม่ไพเราะเลย แล้วก็แบบแหมเราก็สงสารเลยก็บอกว่าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือบิลมันออกมาสามสิบเหรียญใช่ไหม พี่ก็ให้แบบสามเหรียญพอก่อนจะออกมาก็สองเหรียญก็พอละถ้าเธอจะพูดจะไม่พูด ไม่มีปิยวาจาได้ขนาดนี้แล้วแล้วคุณเหมือนคุณไม่ไม่มีความสุขกับอาชีพของคุณน่ะ และอีกอย่างคือ เราเข้าใจว่างานหลักหน้าที่เอ่อเป็นรายเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยรายได้หลักของเขาคือทิปอะค่ะที่อเมริกาเราตามมารยาทอะเราต้องให้แต่ ลูกสาวลูกชายพี่อะนะอย่างลูกสาวลูกชายจำน้องๆได้ไหมคะน้องสุชิดาน้องอนันดา ตัวนี้คือทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟเต็มตัวเลยค่ะที่อ่าร้าน steakhouse ที่อเมริกา ซึ่งแบบว่าเข้ายากมากแล้วมีชื่อเสียงมาก แล้วเขาต้องยกถาดหนักๆอะค่ะ เพื่อจะเสิร์ฟสเต็กเนาะแล้วก็คือต้องคือเธอคุณคุณจะต้อง friendly คุณจะต้องเป็นมิตรมีไมตรีกับลูกค้าอย่างเงี้ย แล้วบางทีเมืองเนี้ยเด็กนักศึกษาเยอะบางทีนะคะ คือมันไม่ใช่เป็นกฎหมายว่าต้องให้ทิปแบบ แต่บางคนเนี่ยเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือ หรือบางคนมาเนี่ย บอกว่าเธอเสิร์ฟดีมากเธอดีมากทำทุกอย่างสุดท้ายไม่ให้ทิปเขาก็ถูกเขาก็ทำได้นะคะ ไม่ไม่ผิดกฎหมาย แต่ว่าเด็กๆอ่ะ ลูกๆเขาก็เสียใจคือเขาบอกเขาจะเป็นเด็กวัยรุ่นที่ทำงานนะ ขยันขันแข็งทำไมแบบ แม้แต่หนึ่งเหรียญเขาก็ยังไม่ให้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่ได้ความรู้ใหม่แล้วเนาะแบบเราทำงานได้รายได้ต่อชั่วโมง แต่เป็นชั่วโมงที่ได้น้อยมาก รายได้ส่วนใหญ่หลักๆ คือมาจากทิปนะคะ ที่ลูกค้าจะให้สรุปแล้วพี่บ่นจบแล้ว อันนี้นะ จบละ <laughs> โอเค <laughs> ขอบพระคุณมากที่ทนฟังพี่บ่นจนจบมา recap ก่อนนะคะ เพราะว่าเราห่างกันไปนานมากเลยเนาะก็คือ อยู่เมืองไทยนะคะ มีแม่บ้าน มาอยู่ที่นี่ พี่เป็นแม่บ้านแล้วต้องทำเองทุกอย่างนะคะสองคือน้องอนันดาสุชิดา ตอนนี้ก็สิบแปดสิบเก้าแล้วเนาะคือแบบว่า คือเขาโตเร็วมากเลยค่ะพอมาถึงที่นี่พี่มาได้ที่นี่แบบแปดถึงเก้าเดือนแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็ทำ driver license ให้ driver license ก็คือใบขับขี่นะคะ ก็ผ่าน แล้วก็เดี๋ยวนี้เขาทำงานเก็บเงินเองได้ แล้วเป็นเด็กเสิร์ฟซึ่งตัวของพี่เองอะ่ะภูมิใจมาก เพราะว่าครอบครัวเราไม่ได้ยึดติดเกี่ยวกับว่า ให้เขามีการเรียนรู้ทำอะไรก็ได้ อย่างน้องอนันดามาค่ะ ครั้งแรกคือเป็นเด็กล้างจานอะสามเดือน แล้วนางกลับบ้านมาบ่นบ่นปวดหลังแบบโอ้ทีนี้เราจะรู้เห็นคุณค่าของชีวิตเลยอะแล้วสุดท้ายคืออาชีพเด็กเสิร์ฟของที่นี่นะคะ ได้ขั้นต่ำอาจจะเป็นแบบหกเหรียญต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งปกติถ้าเป็นอาชีพอื่น อาจจะเริ่มต้นที่ สิบแปด เหรียญต่อชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ เขาได้เงินจากทิป และทิปเนี่ยไม่บังคับนะคะว่าต้องให้ ถ้าไม่พอใจคุณไม่ให้ก็ได้ หรือบางหรือบางทีพอใจไม่อยากให้ก็ไม่ผิดกฎหมายนะคะ แล้วก่อนจากกัน อี พี นี้อะไรที่มีความรู้เล็กๆน้อยๆ หรือเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เด็กๆสนใจอยากรู้เรื่องอะไรนะคะ ลงคอมเมนต์มา แล้วก็พี่พยายามนะคะ จะแบ่งปันเนาะ ขอให้มีประโยชน์ค่ะ ขอให้มีประโยชน์ เพราะว่าการที่เราไม่ได้ไปรู้ ไม่ได้ไปสัมผัส ไม่เคยไป ไม่เคยเห็น ไม่ใช่ว่าไม่มีเนาะ ส่วนเรื่อง <laughs> การเลี้ยงลูกเหมือนที่ทุกคนนะคะ ที่เคยติดตามมาว่าเด็กๆสองคน ถ้าเป็นภาษาไทยเขาบอกว่าไม่ได้รับการศึกษา คือน้องไม่ได้เรียนในระบบ แล้วจะเป็นโฮมสกูลก็ไม่ใช่ คือน้องน้องคือพี่ให้อิสระ คืออยากเรียนอะไรก็เรียน อยาก คือพยายามหล่อหลอมให้เขาดีที่สุดจนอายุ สิบเจ็ด สิบแปด เนี้ยค่ะ สิบเก้า พอมีอะไรอย่างเงี้ย พี่ก็ปล่อยให้เขาเป็นอิสระ แต่พี่แบบเอ่ออยู่ตรงนั้นตลอดนะคะ เวลาเขามีปัญหาเนี่ย เป็นพ่อเป็นแม่สำหรับพี่นะ คือต้องคอยเปิดประตูให้เขา วันไหนที่เขาพร้อมเขาก็จะจะเดินมาหาเอง คือเราไม่ได้ไปคาดหวังกับเขา เหมือนที่หลวงพ่อจรัญท่านเคยพูดเอาไว้ว่าเลี้ยงลูกเอาบุญนะคะ อย่าไปคาดหวังและเลี้ยงให้เขามีความสุข สุดท้ายขอให้ทุกคนมีความสุขที่ได้ดู อี พี นี้เนาะ แล้วก็ขอบคุณมาก ถ้าใครดูตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ แบบตั้งแต่พี่บ่นๆมันก็เป็นเกร็ดความรู้ขอให้ได้ประโยชน์กันนะคะ เราเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ ไปก่อนนะ ถ้าชอบก็ติดตาม ถ้าเอ่อ